รอเข้ากลุ่มปิดอีกค่ะนะเห็นว่าโอ้สุดยอดมันจะได้ไม่เหงาเห็นไหมครับผมต่อไปเข้าบ่ต้องไปซุ่มเสียงในการคิดคลิปขึ้นไถ
สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ป๋อมแป๋มพร้อมแล้วเพราะว่า ขึ้นโชว์แรกต่อจากเพลง สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ค่ะพี่น้อง
เข้าจัดไล่สดอยู่บ้านเขาเลย
อย่าลืมนะคะพี่น้องค่ะป๋อมแป๋ม
8 มื้อจัดเทียอาทิตย์หนึ่งจัดเทียอาทิตย์ละครั้งไปเลย
ขึ้นโชว์เปรียบเสมือนโชว์แรก เปรียบเสมือนโชว์แรกเลย
เห็นไหมล่ะแล้วเราก็จะไลฟ์ไปเรื่อยๆหาแนวให้พี่น้องมันโชว์นั่นโชว์นี่อันนี้อันนั่น
เพลงใหม่กับพี่น้องป๋อมแป๋มยังบ่ทันได้เคยร้องเพลงนี้จักเทื่อ
แม่นค่ะ
แต่ละไลฟ์ปรับเปลี่ยนไปเรื่อย
ป๋อมแป๋มเล่นมาแต่นบ่ายนะคะ
วันนี้ก็จะเซ็กซี่หน่อย
ดี ดีเลย
คุณน่ะคุณน่ะ
ทีงานสาวบริษัทเราเป็นแค่กัสิไล่อยู่ครับว่ามันปรับเปลี่ยนบ่อยไม่ได้เพราะว่าคือเราออกงานมันองคาพยพมันใหญ่มันบ่คืออยู่บ้าน
เซ็กซี่
ฟังนั่นเพิ่นก็กำลังสิ
ปรับเปลี่ยนได้บ่พี่ตุ้มตะเกียบเขาไล่ไปเลยเขาไล่แรงๆว้ายคนเมือง
ฟังนั่นเพิ่นกำลังสิขายบัตรกับพี่น้อง
ล้านแตกล้านแตกว่ามันปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบัดนี้พอออกมาเขาบอกว่าไล่มันไม่ได้มันเดิม
กำลังจะเริ่มเข้า เดี๋ยวพี่น้องไปหมองแจงก่อน
แต่ว่าเราจะเพิ่งเป็น
นี่ครับพี่น้องก็มาแล้วทีมงาน
สนับสนุนห้องอยู่ แม่นว่าหลับเพิ่นกับว่าโอ้ยศิลปิน ว่ามาเป็นพี่วัด พี่การชัย พี่มานะ แพงโซเฟียสกายนัทสุรศักดิ์ในแนววงสอง
อยากแม่ก็ได้
ไอ้นี่พี่ป้องแม่นคนเดียวผู้หญิงผู้ชาย
น้องโกครับโอ้ย
เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นว่าหนังมา
ครับผม
ป๋อมแปมจะไปไหนจะทำอะไร
ก็ไม่สนกดสดสุไร เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นว่าโอ้ดีมากเลย
ไปข้างหลัง
ค่ะพี่น้อง
จังไหนก็จะเรื่องสาวหน่อยแล้วก็โชคจ้างหลายๆถ้าอาทิตย์ไหนว่ามีงานลูกหลานก็สิมา
เราต้องไปข้างหลังนะคะพี่น้องค่ะวันนี้เราอาจจะเซ็กซี่แน่
ไปข้างหลังพี่น้องไปข้างหลัง
ไหลสดให้เบิ่งคือกัน
เวทีปีนี้บอกเลยไม่ผิดหวังสาวน้อยลำเพลินโชว์ล้ำมาก
ขึ้นมานั่งข้างหน้า
แม่นครับ
เหมือนกัน
ล้ำสุด
อะไรนะคะ
ชุดสุดสวยเหมือนกัน
ๆสวยมาก
พอเขามีเจ้าภาพเขาสวยดี
แม่นครับแม่น
ทีมมานะ
เด็กๆก็มาแล้ว
นะครับบอกบ้านฮักบอกแม่แม่พ่อพ่อเขา
พอเลยค่ะ
ในกลุ่มปิดนะครับเอาตอนนี้แฟนๆ8,500 คนดู YouTube
เปิดตัวนางเอกใช่ค่ะเปิดตัวนางเอก
นะครับดูเพจลงแล้วหมื่นกว่าคนรีบตัดสินใจซื้อบัตรจองตั๋วเลยเราจะอยู่ตรงนี้อีก7
อันนี้ ก็นางเอก
นาที
ครับ
นะครับแล้วก็ สองทุ่มครึ่ง
อายุเท่ากันเบิร์ด
เราไปเจอกันในไลฟ์สด
แม่นครับสองทุ่มยี่สิบเราจะจบกลุ่มเปิด
ลาก็ซ้ำกัน เป็นเพื่อนกัน
แล้วสองทุ่มครึ่งเข้าสิเขากลุ่มปิดพี่น้อง
เท่ากันนะคะเด็กๆ
เปล่าเลยครับเปล่าบัตรราคา139 บาทเท่านั้นพี่น้องบ่มีบัตรบ่เพียงแน่นอนครับ
โซเฟียมากจะดีใหญ่ค่ะใหญ่ก็ใหญ่แล้วดูดิ สูงอันนี้ก็สูงเป็นคนสูงสูง
อันนี้ไอได้พี่น้องอันนี้ไอ
บอกกันนะเขาไม่ว่าเห็นด้วยเห็นด้วยเลยว่ามีงานเห็นไลฟ์สดปิดเลย
เขาเป็นเพื่อนกันนะ เพื่อนกัน
ครับ
เบิ่ง
แต่ว่าเดี๋ยวไป standby ไป standby ก่อนนะคะ
เออฟินมาดีลูกทีมจะได้มีรายได้สุดยอดดีดีค่ะ
เขาไป standby
ครับผม
สนับสนุนเองบ่แม่นไรขึ้นมามีอยู่500คนคนว่า
อร่อยมากจริง
ต้องซอยกัน
ซอยกันครับ
นะครับซอยกันจริง
แม่ รู้ตนลูกรู้ตนเต่ารู้ตนลูกรู้ตนเต่าพี่น้อง
ๆคิดว่าแค่เพิ่นสนับสนุน support ที่เราเพิ่นเล่นตัวเฮา
ครับ
พี่ซอ
เพิ่นบ่มีงานเพิ่นซอย
พระเอกโอ้ยมาเห็ดคือเลย
เอ้าแต่ซอยเฮาแต่เฮายังไงเพิ่นก็ได้ซอยซื้อบัตรล่ะ
ยายเอิญแหลมเขาเรียกสีมา
รอยละบัตรโตดอก
ป้าซอยจูพี่น้องจากพี่ซออ
ตัวพิมพ์ต่อตัวพิมพ์มีมาลงมาไล่
ชิมก่อน
ครับผม
มีแห้ง
ครับ
ให้เขาครับ
น่าแซ่บเลย
น้องเตื้อง
แน่นอนแต่เศร้าการงาน
แซ่บพี่พี่น้อง
แม่นเขาออกงานแห้งสิได้เบิ่ง
บรรยากาศข้างเวทีค่ะ
ไปเรื่อยๆแม่นครับ
แห้งมีความหลากหลายไปเรื่อยๆเนาะดีมากเลยวัดโตเห็นว่าโอ้ แอดมินไม่ตอบครับตอนนี้มันไหลครับตอนนี้รัวๆมากเลยครับแอดมินประมาณ8-9 คนครับ
ครับผม
อยู่กันด้วยแต่คือเอาซื้อ ไหลหน้าวันที่30เดี๋ยวอีกประมาณ2 ชั่วโมงเกิน2 ชั่วโมงผมจะเปิดไปเลยแล้วแฟนคลับเตรียมซื้อบัตรรอเลย
ครับผม
ผู้หาแอดมินตอนนี้เลยพ่อเลย
สุดยอดครับโจครับ
สุดยอดพี่น้อง
ผู้นำล้ำพริกเผ็ดเลยสุดยอดครับทีนี้
ว่าแม่จะพูดเปรี้ยวเด้ ไม่ กินโตกับเปรี้ยว
รับรองพี่น้องในมวลนี่เจอแต่ละไหลแต่ละพี่แต่ละคนนี่ความสามารถแต่ละคน
กินโต กินโตกับเปรี้ยว
ปีนี้มีแต่ผู้นำพามีแต่ผู้มีโซเชียลอยู่วงสองมีแต่ผู้เอฟซีหลายๆอย่าให้ผิดหวังเด้อ
บ่ผิดหวังบ่ผิดหวังแน่นอน
พ่อพ่อแม่แม่เฮามาขอกูเดี๋ยวพอโจที่โทรหาศิลปินให้มารับเชิญเพื่อความหลากหลาย
นี
อันนี้บิว่ตี้ค่ะ อันนี้ป๋อมแป๋มจ้าป๋อมแป๋มตัวจริงอันนี้เนี่ย
สุดยอดนะครับ ศิลปินรับเชิญกันวนเวียนกันไปเรื่อยๆพี่น้อง
น้องบิวตี้นะคะ
ที่เราเที่ยวแล้ว
เพราะว่าอันนี้งามกว่า อันนี้เขาเลยว่าป๋อมแป๋มเพราะว่านาคล้ายๆกัน
เอาขึ้นเลย ออกงานเสร็จปุ๊บ
ป๋อมแปมสิรัดแขว
หลังจากเขาออกงานนี่ที่
ฮะ
ป๋อมแปมสิรัดแขวบิวตี้
หาเลย ว่ามี
แมน
บ่รัดแขว
ไปเลยนี่ต่อเลย
แมนบิวตี้มาดัดฟันดิอันนี้ป๋อมแปม
ดีดีนะ
ป๋อมแปมจะดัดฟัน
บิวตี้บ่ดัดฟันบิวตี้ดัดลิ้น
ลูกฝากติดตาม
ไป ข้างหลังอ่ะ
เนี่ย
พร้อมพ่อว่าพี่น้องป๋อมแปมเพลงแรกก็เลยต้องไม่อยู่ใส่บอ
ชอบมาก สุดนี้น้องสกาย มา
กล่องไม่อยู่ข้างตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมาเอา
โอเค ประมาณ10 นาทีเปิดกลุ่มปิดวันที่30
ครับผม
พี่น้องเขาตอนนี้ผู้ใดไม่ได้ดูพร้อมกันเลยบัตรวันนั้นเอาลงไทยหน้าวัน39
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
138
138โอ้ยลงจากจังหวัดเลยพี่น้อง
เลขสวยแม่ครับเขาพูดไม่139เขาพูดไม่3
เลขสวย
30 138หมอมาเลยเราก็โอนมาทีเดียวเลย
138 ครับผม
เดี๋ยว 10 นาทีแอดมินส่งให้พร้อมกันเลย
เล็บหลุด
อันนี้คือ
ซื้อพร้อมกันเลยวันที่
สวัสดีค่ะ
ช่างแต่งหน้ากิติมศักดิ์และก็ทำผมกิติมศักดิ์นะคะ
30 แน่ ดูซิว่าโอ้ผลงาน
ถ้า
ช่างฝึกหัดค่ะ
ไม่
ผลงาน
หน้ามืดตามัวจริงๆ
พ่อ
ถ้าไม่หน้ามืดตามัวจริงๆจ้างไม่ได้เลยนะคะนี่
จ้างไม่ได้นะคะ
อะไรนะ
ต้องหนามืดตามัวค่ะต้องจ้างได้
แมน ต้องหน้ามืดตามัวขอนั่งก่อนค่ะ
ที่พอได้ฝ่ายออกมาผมดูนะ
นั่งก่อน
น้องพี่ก็ได้ป๋อมแปม
พวกที่พ่อ
มันตันทาง
มาเสียนั่งเห็นพ่อที่ไหนได้สัมผัสเสีย
เนี่ย
ใจว่าเรื่องว่าแม่ก็คิดถึง
เบิ้งแล้วนี่ แม่จะดูตรงไหนแม่บอก
สัมผัสกันไก่ชิดใจ
ครับผม
แม่พวก
คุณพ่อกับคุณแล้ว
ไป
ครับ
โอเคครับมาไกลที่หลังเมื่อกี้ที่มาแค่
สวัสดีครับ
ที่ 30เนาะ
ครับ
บรรยากาศหลังเวทีก็มาสีเริ่มค่ะพี่น้อง
ครับขอบคุณแรงเชียร์แรงใจครับพี่น้องอย่าลืมนะครับวันนี้นะครับบัตรกลุ่มปิดในราคาสูงแค่139บาท
อ๋อ ป๋อมแปมบัตร
นะครับศิลปินรับเชิญของเรานะครับตอนนี้นะครับมาถึงหลังเวทีเป็นที่เรียบร้อยรวมถึงที่หน้าเวทีท่านที่อยู่รอ
ว้า
พงศกร
แม่ไปหาน้ำกินก่อนฝากถุงเด้อ
น้องอายน้องคอปเตอร์ไม่ว่าจะเป็นทางโตเกียวมิวสิกน้องลีโอน้องซีแกมและก็ศิลปินนะครับผมทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์มอบความสิ่งนะครับพี่กับน้องโดยเฉพาะศิลปินนักศิลปินป้านะครับณวันนี้นะครับรีบซื้อบัตรกลุ่มปิดในราคา
ขายบัตรกลุ่มปิดหน่อยค่ะกลุ่มปิดตอนนี้เข้าถ้าทันก็ทันทันก็ทันค่ะพี่น้องกันช่วงนี้ 139 บาทนะคะเข้าตอนนี้ก็ทันนะคะเราอีกโชว์มากมายเลยนะคะ แต่เราก็จะเริ่มแล้ว
139 บาทตอนนี้เลยครับเรายัง
สองทุ่มครึ่ง
ได้ซื้อเท่าไหร่
จะเริ่มแล้วค่ะพี่น้องเอ้า
ราคานี้แน่นอนนะครับ
วันนี้เราไม่เลิกง่ายแน่นอน
ไม่ได้
ไม่ ผู้ใดไม่ได้เขา
โอ้ ย
เฝ้าเขาได้เงินผู้พวก
เนี่ยนะครับผม
อยากได้หุ่นนี้ไหม
บางทีถ้าสมมติว่าหลังจากที่เราทำ
อยากได้ พอแล้วจอยลงหน่อยได้นี่ เงี้ยผอมลงแล้วนะพี่บาสยืนบังดู
เรา เริ่มแสดงกลุ่มปิดแล้ว
บาส
สามารถซื้อบัตรมาได้ไหม
ได้เรื่อยๆครับ
ได้เรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้เพราะว่าเรานะครับผม
นี่ครับพี่น้องพี่น้อง
ตอนนี้นะครับจะไปให้กับทุกๆเลยนะครับผมจัดเลยนะครับ
ป๋อมแปมสองคนปอหมิวคนหนึ่งค่ะ โอ้ยจอยลงแล้ว
อยู่บนเวทีที่หน้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์หลังจากนั้นสำหรับน้องๆแดนเซอร์ตอนนี้ก็เตรียมตัวความพร้อมนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมที่ได้
มาที่นั่นแหละดูมาหุ่นดีเลย เย่เจ้าก็จอยลงแล้ว ตอนนี้อยากเป็นผู้ใด เป็นยังมาเจ๊เปาสวัสดีค่ะ เออพี่น้องเจ๊เปา สไตล์เราต้องยิน
สไตล์สไตล์ติ๊กสติง
แบบ
ครับผมลาพี่ลาน้องอุ้มเปิด
ยื้อมาแล้วนาไป
2 ทุ่มครึ่งไปเจอกันกลุ่มปิดครับผมยาวไป และพี่น้องทราบซื้อบัตรจองตั๋วเลยในหน้าวันที่ 30 สิงหาคมนี้ราคา138 บาท แกสอดแจ้งเลย
โอเคครับ
ยาวเลยแกสอดแจ้งเลยตี 2 ตี 3 ตี 4 ไป พอแม่แล้วในราคาที่พี่น้องมาหางานนะครับเป็นคนจีนนะครับในราคาตู้ละ 3,500 บาท
เอาค่ะพี่น้อง
จำนวนแต่ท่าน
อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดเป็นกำลังใจให้ศิลปินเด้อค่ะพี่น้องป๋อมแป๋มโชว์แรกก่อน
หรือผู้ใดมาเดียวเข้ากับ
เข้า
ใช่กัน
โชว์แรกต่อจาก
หรือผู้ใดมาประกาศทุ่มส่วนตัวมาสองคนสองห้าเลยไม่ต้องไม่ได้กับคนอื่น
ไอ้ ลำเพลิน ซอฟต์พาวเวอร์ค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
แน่ๆครับ